ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ เปิดเผยว่า พร้อมคณะผู้บริหารเข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 4/2564 โดยมีพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภา เป็นประธานในการประชุม ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ แอปพลิเคชัน Zoom Meeting ณ ห้องบัณฑิตวิทยาลัย 1 มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เก่งและฉกาจชั้นเชิงการกีฬา สถาบันที่เกริกไกรไปทั่วทิศา